ช่วงนี้ก็เป็นการสอบเข้าโรงเรียนราชวงศ์ของเธอ ซึ่งอันเลนก็คิดว่าทีน่านั้นเป็นคนที่มีพรสวรรค์โดดเด่น บางทีเธออาจจะสอบได้คะแนนเต็มหรือไม่ก็ติด top อันดับต้นๆแน่ หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จลีเดียก็บอกว่าหลังจากนี้เธออยากจะให้อันเลนกลับมาเล่นที่บ้านของเธอบ่อยๆ หรือจะมาทุกวันเลยก็ได้ อันเลนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับ จากนั้นอันเลนก็ได้กลับมาที่คฤหาสน์ของตระกูลฮาเวิร์ด วอเตอร์ก็แทบไม่อยากจะเชื่อว่าลูกสาวของเขานั้นจะสอบได้คะแนนเต็ม ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนอีกด้วย ส่วนทางด้านเอลี่ เธอก็สอบติด top ลำดับต้นๆของโรงเรียนเช่นเดียวกัน วอเตอร์ที่เห็นแบบนั้นจึงอยากจะให้อันเลนมาเป็นครูสอนพิเศษให้กับลูกสาวของเขาต่อ แต่อันเลนก็ตอบปฏิเสธ ทีน่ากับเอลี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัยว่าทำไมอันเลนถึงไม่ตอบตกลง วอเตอร์ที่เห็นแบบนั้นก็พอจะรู้ว่าอันเลนคงจะเป็นกังวลเรื่องพวกขุนนางแน่ หากเป็นเรื่องนั้นนายไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ซึ่งวอเตอร์ก็เชื่อว่าการสอบเป็นนักเวทหลวงของอันเลนนั้น เขาไม่ได้ผิดเลยแม้แต่น้อย ทีน่ากับเอลี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัย นี่อาจารย์เคยสอบเป็นนักเวทหลวงงั้นหรอ อันเลนนั้นก็ตอบรับ วอเตอร์ก็ได้บอก การสอบข้อเขียนทั้งหมดของอันเลนนั้นล้วนแต่ได้คะแนนเต็ม แต่ว่าในการสอบภาคปฏิบัติกลับถูกตัดสินว่าได้คะแนนต่ำสุด นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้อันเลนนั้นสอบตก ทีน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่สบอารมณ์ นี่กรรมการตัดสินเอาตาที่ไหนมองกัน เพราะเห็นได้ชัดว่าอาจารย์ของพวกเธอนั้นเป็นคนที่มีพรสวรรค์แท้ๆ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่อาจารย์ของพวกเธอนั้นจะสอบตก วอเตอร์ก็ได้เล่าถึงสาเหตุที่ทำให้อันเลนสอบตก ซึ่งก็ดูเหมือนว่าอันเลนนั้นจะไปมีเรื่องกับองค์ชายลำดับที่สองของอาณาจักรเข้า องค์ชายนั้นมักจะยั่วยุอันเลนและคุณหนูลิเดีย จนทำให้ทั้งสองคนต้องมาประลองกัน แน่นอนว่าอันเลนนั้นเป็นฝ่ายชนะ เพราะไม่ว่าองค์ชายจะใช้เวทมนต์อะไรก็ตาม อันเลนก็สามารถสลายเวทมนต์พวกนั้นได้ภายในพริบตา นอกจากนี้ฝีมือดาบของอันเลนก็เอาชนะองค์ชายได้อย่างขาดลอย แต่หลังจากที่องค์ชายพ่ายแพ้เขากลับโวยวายว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติ เหล่าขุนนางก็ไม่สามารถเมินคำพูดนี้ขององค์ชายได้ พวกเขาจึงได้ตัดสินให้อันเลนนั้นสอบตก และได้คะแนนภาคปฏิบัติต่ำที่สุด ซึ่งในตอนนี้อันเลนก็ปลงแล้ว แม้ว่าการเป็นนักเวทหลวง มันจะเป็นความฝันในวัยเด็กของเขาก็ตาม แต่เขาก็ไม่อยากจะให้ใครต้องมาเดือดร้อนกับเขาด้วย ซึ่งอันเลนนั้นก็เป็นเด็กกำพร้า เขาได้ถูกกลับเลี้ยงโดยเผ่าหมาป่า ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่สายเลือดแท้ๆของเผ่าหมาป่า แต่เขาก็ถูกชุบเลี้ยงโดยเผ่าหมาป่ามาเป็นอย่างดี และหลังจากที่ได้เข้าโรงเรียนเขาก็มักจะถูกเด็กคนอื่นๆรังแก แต่เขาก็ได้ลีเดียมาคอยปกป้อง เพราะเธอเองก็ไม่ชอบคนที่ดูถูกและรังแกคนอื่นเหมือนกัน ดังนั้นแล้วเรื่องการที่เขาจะเป็นนักเวทหลวงแล้วทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อน เขาก็ไม่ขอเป็นซะดีกว่า ทีน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ยอมรับไม่ได้ เพราะเธอไม่ต้องการที่จะแยกจากอันเลน พอพูดจบทีน่าก็ได้วิ่งออกจากห้องไปทันที อันเลนที่เห็นแบบนั้นก็รีบตามไปง้อ ทีน่าก็ถามกับอันเลนว่าเขาจะเลิกเป็นครูสอนพิเศษพวกเธอจริงๆหรอ อันเลนก็ตอบรับพร้อมกับที่บอก